มาอย่าง
น้องเข้ามา น้องมาขอพรขอรดน้ำมนต์ไปเดินได้น้อยนะหนังสือไม่ได้
เขาเดินไม่ได้เหรอ
ค่ะ
เป็นไรลูกเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็แต่กำเนิดนั่นแหละแต่ก็
ฮะ เป็นมาตอนเด็กหรือตอนโต
ตอนเด็ก
เป็นตอนเด็ก
เป็นตั้งแต่เกิดแล้วแม่
ค่ะ
เป็นตั้งแต่เกิดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แบบนี้ค่ะ
หมอเขาว่าไงเป็นโรคอะไรเนี่ย
ก็เป็นเอ็นตึงค่ะแล้วก็เป็นโรคกระดูกกบตรงเนี้ย
เป็นเอ็นตึงกระดูกกบ
เป็นโรคกระดูก
มันไม่พัฒนาการ
ไม่พัฒนาการดีมากเลยที่ว่าคุณหมอแต่ว่า
สมองดีแต่
ใช่
กล้ามเนื้อไม่ดี
กบไงคะไม่พัฒนาการ
อ๋อกระดูกก็อะไรกันค่ะเนี่ย แล้วก็ไปเอ็นตึงเลย
พูดรู้เรื่องทุกอย่าง
รู้เรื่องทุกอย่าง นบเอา11 ขวบแล้วค่ะคุณหมอ
11 ขวบแล้วนะเจ้าค่ะ
เหรอ
นบเอาสิลูกนบเอาก่อน
เอาวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเอ้ย
จับเอาลูกจับเอา
เอาบุญหลวงพ่อไปหมดเวรหมดกรรมกันเสียทีหนึ่ง
เดินได้เด้อเดี๋ยวมาบวชเลยนะ
อย่าได้โกรธอย่าได้แค้นอย่าได้อาฆาตพยาบาทเลยเด็กน้อยเขา จะได้สร้างบุญสร้างบารมี
เดินได้เด้อ
เด็กน้อย
เดี๋ยวจะให้บวชเลย
จะได้ เขาเรียกอะไรวะ จะได้ ตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจ ช่วยเหลือพ่อแม่ตั้งใจ ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ถ้าเดินได้นะให้บวชเลย
เดินได้เขาจะถือศีลบวชให้ อ้าว ขอวิญญาณทั้งหลายที่เจ็บที่ป่วย ที่ทุกข์ยากลำบากเอ็น ยึดทั้งหมดทั้งสิ้นกระดูกกระเดี่ยวแตกหักทั้งหลายค่อยตับ ฟื้นกลับคืนมา
ได้ไหมคืน
ถือว่า
แล้วก็ลงมือมันว่ากระดูกตัวนี้ยังไม่ถูก
สาธุขอให้ต่อกระดูกทั้งหมด โอมนะโมพุทโธสลายคลายเส้นเอ็นโอมธัมโมสลายคลายเส้นเอ็นโอมสังโฆสลายคลายเส้นเอ็นพุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกนะโมเป็นหายเพิก เอา กระดูกกระเดี่ยวกลับมาเหมือนเดิมวิญญาณเอ้ย เอาให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน
ไปขวดแต่ก็แกะ
สาธุสาธุไปผูกไปมัดใครไว้ขอให้หลุดขอให้ เป็นอิสระวิญญาณเอ้ยขอให้มีเรี่ยวมีแรงมีร่างกายเป็นปกติด้วย ให้มี สมบูรณ์ให้มีร่างกายอันเป็นสง่างามเป็นอิสระ ออกจากร่างนี้ด้วยเถิด บุญหลวงพ่อไปบุญใดที่หลวงพ่อทำมาให้ดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณ ทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องได้รับบุญและกุศลของหลวงพ่อแล้ว หายเจ็บหายปวดหายหิวหายกระหายหายทุกข์หายทรมานหายพิกลพิการเป็นปกติด้วยเถิดขอให้สง่างามแข็งแรง เรี่ยวแรงด้วยเถิดบุญบารมี และสิ่งที่ได้สร้างมาบำเพ็ญเพียรมาทุกชาติขอให้ดวงญาณมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลนี้ด้วยเถิด อ้าว แล้วเรียนหนังสือป่ะ
เรียนมีแต่พี่สาวเขาจะสอน <laughs> ไปโรงเรียนเรื่อย
พี่สาวอยู่ที่บ้านเหรอ ไหนยืดขาด้วยลูก
ยืดขาด้วย
ยืดขา
ลุกขึ้น
ยืดแขนขายืดไปดิ
แขน
ปล่อยเข้าไม่ได้ยุ่งยืดมา
ว่า จำไม่ได้
ยืดขาออกมา
ยืดเท้ายืดเท้า
ยืดมา ยืดมา ยืดมาเก่งมากยืดมาตรงๆยืดมาตรงๆยืดได้แล้วเอามา
ยืดไปลูกยืดไปหาหลวงพ่อแล้ว
อีกเอายืดมา
ข้างนึงอีกข้างนึง
เอามายืดเอาจับมือหลวงพ่อ
จับมือหลวงตาจับมือหลวงตา
จับมือขึ้นมา ลุกขึ้นมายืนหนึ่งสองสามยืน
อึ๊บ เพียเจ้าหน่ะลูก
ยืน
เพียเพีย
จับไว้จับไปสองมือ ค่อยๆยืนทำขาให้แข็งให้ขาให้ตรงก่อน
ขาให้ตรง
อ้าวดวงวิญญาณเอ้ย ขอให้หายเจ็บหายปวดกระดูกกระเดี่ยวกลับมาเหมือนเดิม ให้คลายออกเส้นเอ็นให้ยืด
อุ้ยจะเดินได้ละเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่ เป็นไรทำใจให้สบายสบาย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ใจเย็นๆไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งปล่อยใจให้สบายสบายอ้าว
หายใจสบายเลยเด้อ
ยืดขาไป สาธุวิญญาณเอ้ยหายเจ็บหายปวดแล้ว อย่าไปรังแกสัตว์นะเข้าใจเปล่า ยืดมือยืดมือไม่เป็นไรยืดมือ
อายุเท่านี้
จะเบาๆจะ
ที่นี่มาทำบุญ
ไม่ต้องกลัวหลวงพ่อจับอยู่
ที่หลวงพ่อกลับ เขาร้องไห้ทั้งบ้าน แต่พอแม่มาทำบุญที่
ปล่อยขึ้นมาเบาๆ
ก็มี
ปล่อยเป็นอิสระไม่ต้องเกร็ง
คนเป็นพบเจอหลวงพ่อแล้วก็เป็นแล้วเขาถาม แม่ เขาเรียกอยาก
ฝั่งนี้ยืดได้ป่ะมือยกขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ป่าไม่ร้องไห้ไม่อยากมา
ยกขึ้นสูง จะได้ มือพยายามออกกำลังกายหน่อยนี่ยืดไปอย่างเงี้ยซ้าย
ต่อยมวยต่อยมวยเพียมั้งเนี่ยฮะ
เขาก็เป็นเป็นหวัด
กำได้แล้วกำ
ตรง ทำให้ตรง
เออกำแบเออ
ตรงแล้ว
อืม
แต่ตอนก่อนเราไปวัดนี้ไปเลยร้องไห้
ก็ต้องขยับเรื่อยๆ
ไม่มองหน้าใครนะเขาก็เลยว่าอยากเขาอยากมา
แม่บอกว่าพามาหาหลวงพ่อแล้วอ่ะอยากไปอีกไหมเขาอยากมา
เขาเคยมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแม่พามาใช่ไหมคะ
เมื่อไหร่
มาแล้วก็มาหาแม่บ่อยๆที่แม่บัวทองที่มาประจำศีลที่นั่น
อ๋อแม่เขาเคยมาบวชที่นี่ยายอะค่ะ
จังหวัด
อ๋อเหรอเหรอ
ยายเคยบวชที่นี่แล้วแม่เขาพามาหายาย
จังหวัดศรีสะเกษนะ
อ๋อเหรอเหรอ
แล้วก็แม่มาทำบุญที่ว่าสังฆทานมาบ่อยๆแล้วก็
อ๋อ
ศรีสะเกษ
ทีนี้ก็ใช่
ศรีสะเกษแม่บัวทอง
จ้ะ แต่แม่ก็ว่าไป
คุณไหมคะ
ฝั่งนี้ดีกว่าใช่ไหมฝั่งนี้สบายใช่ไหม
ไหมเราไปอยู่ ไป
บัวทองศรีสะเกษอ่ะ
ว่าวันที่31 อะไม่รู้ว่าตักบาตรเลยแม่ว่า
ฝั่งนี้สบายฝั่งนี้
เออ
ไม่เบอร์ใครโทรเลยแม่หนูก็ไปพอดี
เริ่มเบายัง
เบาไหม
วันที่ 30ไปหยุดงาน
ตอนนี้แม่บัวทองอยู่นี่ไหม
เบาครับ
เหรอ
แม่บัวทองอยู่ศรีสะเกษไปส่ง
ฝั่งนี้ป่ะ
กลับไปแล้ว
กลับวันนั้นไปนอนค้างคืนเดียวแล้วก็กลับบ้าน
ขาเบาไหมขา
สาธุสาธุ
ขยับเรื่อยๆ
สาธุอ่ะ
มาแล้ว
ไหนยกขาฝั่งนี้ดิยกขึ้น
หาหลวงพ่อ
เดี๋ยวก็เดินได้แล้ว
วัน แม่เรา
ไม่ต้องทำอะไรบ่อยกินยา
ไปหาหลวงปู่นะจะไปหาหลวงปู่แล้วก็ตั้งใจตื่นตั้งแต่ตอนตี 3
เนอะ
ตี 3 คือ
แม่เขาบอกว่าวันนี้จะพามาหาหลวงปู่เขาตั้งใจตื่นแต่ตี 3ค่ะ
เหรอ
เขาปลุกพ่อว่าแม่พ่อลุกลุกพ่อต้องไปขับรถไหมพ่อไปอาบน้ำก่อน
ดีแล้ว
ปลุกพ่อปลุกแม่เลยค่ะว่าตื่นได้แล้วต้องมาขับรถแล้วค่ะ
เหรอ
ชื่อน้องอะไรลูก
แค่นี้
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเขาพูดภาษาอีสานชื่อน้องเล็ก
น้องเล็ก
ชื่อจริงชื่อบุญมีมีพระที่อยู่บ้านบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อตรงนี้
อ๋อคนนี้ น้องบุญมีชื่อเล่นชื่อน้องเล็ก
เพราะพระเคยบอกว่าให้ไปขอ
ดีไหมลูกดีไหม
พรจากหลวงพ่อที่ท่าน
เบาไหม
เบาไหม
บรรลุแล้ว อย่างเงี้ย
เบา
เบา
วิญญาณเอ้ยหายเจ็บหายปวด
แม่ต้องหาของเล่นอะไรให้น้องได้กำเรื่อยๆ
วิญญาณเอ้ยหายเจ็บหายปวด
ฉันช่วย ด้วย
ให้เป็นปกติแล้วเอาบุญหลวงพ่อไป
เขาอารมณ์ดีนะแม่ ตาหน้า
ได้ไปเกิดแล้ว
เวลา อย่างใครลืมอะไรนี่เขาบอก
เดี๋ยวมันหายดีแล้วให้มันมาบวชให้
พ่อจะว่าพ่อลืมพ่อลืมเอ๊ะพ่อลืมตรงไหนพ่อไปเดินข้างนอกไม่มีใครเช็คอะไร
นะ มาบวชให้เขานะ ถือศีลนะ
ครับ
ได้ป่ะ
ครับ
ดีมาก ถือศีลเขาก็จะได้ปล่อยให้เป็นอิสระ จะได้ไม่ต้องหงิกหงิกงองอ
ต้องมีแม่หมอคน
ไปจุดธูปขอขมาเขา
บอกว่า มาขอ
บอกว่าผมผิดไปแล้วชาติไหนก็ไม่รู้
ก็หนูมา
ผมไม่ทำอีกแล้ว
ก็หนูช่วยตัวเอง ให้มาขอพรจากหลวงพ่อแหละ
แล้วลองยืนตรงๆดิ
ได้ที่สิ่ง
ยืนตรง
ยืนเฉยๆทำใจให้สบายๆเอาขาเอา
เขา
ก็พยายามนะ
อย่า เอาขาไอ้เพี้ยเอาขาให้เขาแนบไปกับพื้นก่อน
น้องพยายามจะ
ปล่อยขาเบาๆ เหยียบลงไปเลยเหยียบลงไป
กดลงไปลูก
เหยียบลงไปตั้งตัวให้ตรง
เส้นมันเยอะ
ไม่ต้องมอง
เริ่มจะ
นั่นแหละ
อืม
ไม่หงิกแล้ว
ค่อยๆอืมค่อย
ไม่ต้องน้อย
อย่า
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งปล่อยตัวให้เบาๆหลวงพ่อจับให้
ยืนขึ้นลูก
หลวงพ่อจับให้อยู่
ๆอืม
ยืนยืดให้ตรงๆยืดตรงๆยืด
ยืนขึ้นอีก
ยืดตัวตรง
ตรงๆไม่เป็นไรหลวงพ่อจับเลย ยืดตรงๆยืดขึ้นมาหนึ่งสองนี่นี่ ยืดขึ้นมา ยืดขึ้นมา เดี๋ยวก็มีเรี่ยวมีแรงแล้ว จับไว้ไม่เป็นไรไม่ตก วิญญาณเอ้ยเอาบุญหลวงพ่อไปพรุ่งนี้ไปใส่บาตรให้เขาหน่อยหนึ่ง
สามแปดสาม
เวลาเขาลงพื้นเขาก็
นี่ก็ได้
จะทำเหมือนที่เขานั่งแบบนี้แล้วเขาก็
อืม
จะขึ้นมาขึ้น
จับ จับให้แน่น อ่า อืม
เออ
พลังมัน
เอาน้ำมนต์ไปกินเอายาหอมไปกิน เอาน้ำมนต์เอายาหอมไปกิน นี่กินอ้าวใส่บาตรให้เขาด้วยเจ้ากรรมนายเวร น้ำนี้อ้าว แบมือ สาธุสาธุสาธุ ยกมือขึ้นสูงสูงสูงเลย ขึ้นอีก ใช้ได้ นั่นแหละ ถามเดี๋ยวอันนี้ไปกินเดี๋ยวดีขึ้น
ไปที่ว่าเราใส่บาตรนี่ให้น้องไปใส่หรือว่าให้
อะไรนะ
เวลาใส่บาตรให้น้องไปใส่หรือว่าไม่
พาไปด้วยก็ได้
พาไปด้วย
ว่าเนี่ยพระทำบิณฑบาตอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ
พระนิมนต์มาบิณฑบาตทุกวันครับ
เวลามา
ก็ให้เขาไปใส่ด้วย
อ๋อเอาให้น้องใส่ด้วยให้น้อง
ใส่
ลุกขึ้นใส่บาตรนะเข้าใจเปล่า
ครับผม
บอกเจ้ากรรมนายเวรครับผมขอโทษนะครับ เมตตาผมด้วยหลวงพ่อบอกว่าให้ มารับส่วนบุญด้วยขอให้ผมหายเป็นปกติ ขามีแรงเดินตามปกติมือมีแรง ตามปกติ ไม่ต่อไปผมไม่ทำบาปไม่ฆ่าสัตว์ไม่รังแกสัตว์แล้วเข้าใจไหม
ครับผม
สาธุดีแล้ว สาธุสาธุสาธุ เรียบร้อย
ต่อย
ไม่ได้
เอาลองคำดิ
คานไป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 คานตรงๆ
ลอง ขยโยขยโยขยโยแบบ
ช่วยตัวเองคานไปเลย
ขยโยแบบนี้
คานไป
ขยโยมา
ไม่เป็นไรช้าๆไม่มีปัญหา
ช้าๆเลยเดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไรเขารอได้
ขยับหัวเข่า
ช้าๆใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนทำใจมันสบายสบาย
ใจเย็นๆตรงนั้นแหละ
อย่าเครียด
ขยับ
เดี๋ยวก็ได้เองแหละ
โยกขึ้นได้
ดีมาก
โยกขึ้นมา
ดี ใจเย็นๆอย่าใจร้อน อย่าหงุดหงิดอย่าเครียด ภาวนาไปด้วย
ไปได้แล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
ไปเลยไปทางออกแล้ว
ใช้ได้เก่งสู้ชีวิตต้องสู้
เดี๋ยวมาหาหลวงพ่ออีกเนาะ
ใกล้ๆเดี๋ยวหลวงพ่อไม่ได้ยิน
เอาไปอีกไปอีกไปไปนี่บอกหลวงพ่อผมกลับแล้วนะคะเด้อ
ใช้ได้
มาหาใหม่
ดีกว่านอนนั่งแงกอยู่นะใช่ป่ะ
ไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวก็เดินได้แล้ว
มีน้องที่อยู่คู่กันด้วยจะบอกว่าไม่รู้ใครอยู่ในเนี่ยพี่ชายบอกว่ากูหิวอยากกินให้เขามาหาให้กูกินกู
เขาว่าไงนะ
แต่กูจะฆ่าให้ตายพูดแบบนี้
น้อง น้องน้องเขา
น้องชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันน่ะ
น้องชายอีกคนหนึ่งบอกว่า ในตัวของพี่ชาย
มีวิญญาณ
ใช่ใช่
ใช่มีวิญญาณครับ
มีวิญญาณเหรอ
ใช่แล้วก็บอกว่าไอ้จะหาอะไรไม่ให้กูกินกูหิวกูอยากกินว่างั้น
ใช่ครับ ชื่ออะไรไม่รู้จักชื่อไหม
ไอ้ไม่รู้ชื่ออันนี้น้องเล็กชื่อน้องเล็ก
อ๋อ
แต่น้องชายเขาที่อยู่คู่กันที่ช่วยพี่อ่ะเขาเห็น
เอาเหรอกล้องมา
มาใกล้ๆเดี๋ยวหลวงพ่อไม่ได้ยิน
แม่อุ้มไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ญาติประสบอุบัติเหตุค่ะ แล้วยังไม่ฟื้น